วันนี้เรามารีวิว ดับเบิลเบสของข้างบนแล้ว Christopher ตัวนี้เป็นชิคาโกแล้วก็เวิร์กช็อปที่เบจิง รุ่น ดี บี ห้าศูนย์สี่ ข้างใต้นี้จะเขียนไว้ ห้าศูนย์สี่ ที ก็คือหมายถึงทรง standard ก็คือ สามทับสี่ เป็นแบบ adjustable bridge นะ สวยงาม ลูกบิดเป็น machine head แบบ German machine head ก็จะเลยใช้คำว่า ที จี เอ็ม เอ เอ็น ที anti color นะครับ ลักษณะเป็นแบบ anti color ไม้สวยงาม ลักษณะนี่คือสัญลักษณ์ของ Christopher นะครับ เป็นทรง Bussetto ก็คือเป็นทรงที่ใช้สำหรับโซโล่ ก็มีความสวยงามตรงบริเวณนี้นะครับ Bussetto เนี่ยเป็นความปรารถนาของผมมาตั้งแต่เด็กๆ อยากได้มานาน วันนี้ต้องอำลามัน ตัวนี้ที่เรียกว่า lip นะครับ เขามีทั้ง double ข้างในและข้างนอก เพื่อทำให้มันมีพื้นที่ในการยึดกาวหนังสัตว์เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ตั้งมา สิบสอง สิบสาม ปีนะ กาวยังไม่เคยหลุดเลย ปกติ สิบ ปีเนี่ยกาวจะเสื่อมหรือเขาเด้งหลุด แสดงว่าลิฟต์ของเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างดีแข็งแรง เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงของเขาดูหน่อย ก่อนอำลาไม่ได้เล่นมาก็หลายสิบปีแล้ว ครับ คลิปนี้ก็อำลา ดับเบิลเบส Christopher รุ่น ห้าศูนย์สี่ ที นะครับ มันก็มีสัญลักษณ์ว่า ห้า เนี่ยเขาคือซีรีส์ ห้า ศูนย์สี่ ก็คือ ทรง Bussetto T ก็คือ standard ก็มีอักษรที่มีความหมายตลอด โอเค คลิปนี้จบเท่านี้นะครับ